วันที่สิบแปด
สิบแปดมาตอนกี่โมงอะคะ
ประมาณสักสามโมงสามโมงเย็นนี่
อืม
สามโมงสี่โมงเย็นนี่แหละประมาณเนี้ย
แล้วจำทะเบียนรถอะไรได้ไหมคะ
จำไม่ได้รู้เห็น เห็นแต่ว่าเป็นกรุงเทพมหานคร
แล้วจำหน้าได้ไหมสองคน
จำไม่ได้ก็ใส่แมสอย่างเงี้ยไม่รู้
เหรอ
ใส่แมสหมด
อายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ประมาณห้าสิบคนนึงอีกคนนึงก็ประมาณสัก สามสิบกว่าเนี่ยยังหนุ่มๆคนนึงที่ว่าใจทำบุญมาร่วมด้วยช่วยกันซื้อเครื่องมือแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมก็หวังดี
แล้วก็อยากทำบุญเลยเนาะแต่ช่วยเหลือ อืม
ตั้งใจทำบุญร่วมด้วยแต่ก็
พระแปลกๆอ่ะ
อืมเอาให้เป็นที่ระลึก
ใช่
อืมผมก็เอ๊ะเจ้า ถ้าเขาไม่ให้อันนี้ไว้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงไม่บอกยังไงนะผมรู้ว่ากรมนก็ไม่มีนโยบาย รัฐบาลก็ไม่ได้ออกเอาเลยผมถึงรู้ว่าเอ๊ะโดนหลอกหรือเปล่าเรามาแจ้งความไว้ก่อนครับถังอ๊อกซิเจน
อืม
ขาดทุนนะครับอยากให้ลุงยังช่วยบริจาค
อืม
ร่วมกับกรมนหน่อย
อืม
ว่าเขาเขา แนะนำตัวเสร็จแล้วเขาก็ อาจจะมาเรียรายเฉยๆก็ แต่ว่าไม่ไม่ไม่เชื่อถือเขาก็เลยเข้าไปเอา พระที่ในรถเข้ามาหนึ่งกล่อง คนแรกเนาะ
อ่ะ
คนที่ท้วมๆหน่อย อายุประมาณสักห้าสิบกว่า
อืม
บอกเดี๋ยวนี้มีมั่งไหมอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ผมก็บอกก็มีรถเกี่ยวแล้วมั้งเนาะตรงนั้นน่ะ เขาอยู่บ้านไหมผมบอกไม่รู้อยู่ป่ะไม่รู้ลงไปหาตัวเองผมพูดแค่นั้น แล้วผมไม่รู้ว่าเขาไปตรงไหนมั่งเงี้ย
อ่าเดี๋ยวได้แต่ว่าเดี๋ยวเราเราฟัง เอาภาพไปด้วยภาพไปด้วย เดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องก่อน
มาประมาณบ่าย บ่ายสามโมง